เมื่อดาวอังคารย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างมหาจักร สามราศีต่อไปนี้เหนื่อยแต่รวยค่ะ ราศีแรกคือชาวราศีสิงห์ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินมาแรงอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าในช่วงนี้ค่ะ คุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ เงินทองผลประโยชน์นะคะ คุณจะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาสูงมากๆเลยค่ะ ราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกค่ะ ท่องเอาไว้ในใจเลยนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ และอีกหนึ่งราศีค่ะ นั่นก็คือ ชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้ดวงของคุณมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกแล้วค่ะ โดยเฉพาะเคราะห์โศกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาติดๆขัดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แถมดวงของคุณนะคะกำลังจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานแล้วค่ะ ถ้าใครที่ดวงดีอยู่ในสามราศีนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ราศีของตัวเอง เพื่อเป็นการรับคำทำนายด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับหมอไก่ เพื่อเป็นค่าครูด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ